เป็นบอลเดียวอ๋อโอเคโอเคเขาบอกว่าข้าวเหลืองมีที่นี่ที่เดียว เป็นเอกลักษณ์ของเมืองสิงห์ วันนี้มาจัดซินดาด ที่ร้านซินดาดโชคชัยหน่อยครับ เมืองสิงห์ครับเมืองสิงห์ เมืองสิงห์ก็มีซินดาดด้วยไปดูกัน ร้านเป็นยังไง วันนี้มาจัดซินดาดหน่อยครับที่ร้านซินดาดโชคไซ นะครับ จิ้มน้ำแจ่วลงแล้วใช่ไหม นี่คือเวียนเทียนหรือเวียงจันทน์นะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆโดจากเส้นสิบสามเหนือนะครับเข้ามาหลวงพระบาง เข้ามาที่อุดมไซนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเข้ามาที่ทางที่จะไป บ้านบุญใต้ และ ได้เข้ามาที่พงสาลีครับ นี่ครับพงสาลีนะฮะ หลังจากนั้น จากพงสาลีเราย้อนกลับมาที่บ้านบุญเหนือ แล้วมาจบที่บ้านบุญใต้สังเกตเห็นเส้นเล็กๆตรงนี้ไหมครับ เส้นเล็กๆตรงนี้ครับคือเส้นทางลัด ที่จะลัดมาที่ นาหม้อนี่ครับลัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ มาจนถึงนาหม้อจากนาหม้อเนี่ยเราไล่มาจนถึงหลวงน้ำทาครับ จากหลวงน้ำทาเราก็ตีขึ้นเมืองสิงห์ ถ้าเราไม่ใช้เส้นทางลัดนะครับจากบ้านบุญใต้เนี่ย เราจะต้องเข้ามาที่ บ้านสินไซ แล้วก็วกกลับมาที่อุดมไซ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยตีขึ้น หลวงน้ำทาซึ่งมัน มันใช้ระยะทางยาวมากนะครับ จากเปรียบเทียบกันนะครับจากตรงนี้ มานาหม้อกับตรงนี้ต้องวกตีขึ้นเป็นตัว ยู ขึ้นมาครับอันนี้เป็นตัวตัดลัดมาเลยครับ เจ็ดโมงตรง เมืองสิงห์ ก็ยังเงียบเหงาอยู่ ผู้คนยังหลับไหล กำลังจะมาตลาดครับ มาเยี่ยมชมตลาดเมืองสิงห์หน่อยว่าเป็นยังไง เข้าที่จอดรถ นี่ครับตลาดเมืองสิงห์ แม่ค้าแม่ขายก็เอา ของ มาขายเนาะผลผลิต
ผู้จัดการในการขาก็เลยลง
ผักพืชผักอะไรเงี้ยครับพื้นเมืองฮะส่วนใหญ่เป็นพื้นเมือง ของแปลกๆของเฉพาะถิ่นอย่างเงี้ย
ขายข้าวสารบอเนาะ
สองอันหาปั้น
อันนี้ขนมอย่าง
พอนาโป้อันนี้
ฮะ
พอนาโป้
ข้าวหน้าโป๊ะ ข้าวหน้าโป๊ะ อ๋อต้องเอาน้ำอ้อยมาโรยหน้าครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ
ไอ้มักแนว
หมักแนว
มักแหว
อ๋อหมักแหว เอามาทำอะไร
ไอ้ก็กินได้เหรอ
ไม่ไม่นี่นี่ทำอะไรทำอะไรเชื่อมเหรอเออ ใส่น้ำตาลเหรอ
ใส่น้ำตาลกับน้ำอ้อยเนี่ย
อ๋อนี่ใส่น้ำตาลกับน้ำอ้อยมันจะหวานหวานใช่ไหมอ๋อหมักแอหมักแอลหมักแห้วเชื่อม <laughs> พูดผิด อันนี้คือน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อย ภายในตลาด มีอาหารสุกขาย
น้ำนุ่มมาเนี่ยสามอาหารพันแนวแม่
นี่ขนม
อันนี้ใส่อะไร
ขนมอะไรอ่ะเรียกขนมอะไร อ๋อขนมปอดม้า ขนมปอดของม้าอ่า ไอ้ขนมปอดม้าเรียกว่าขนมปอดม้า ทำไมเรียกว่าปอดม้า
มันคงหรือมันคงมันคือปอด
อ๋อคล้ายๆกับปอดม้าเหรอไม่เคยเห็น <laughs> อันนี้ขนมอะไรอ่ะ ฮะ อะไรนะ ข้าวจืนตองกอง ข้าวจืนตองกอง ชื่อแปลกดีแล้วใส่อะไรน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
ใส่น้ำอ้อยเหมือนเดิม
ที่นี่เขาเน้นน้ำอ้อย
อันนี้ขนมชั้นขนมนี่ขนมอะไร
เขาเขาเนียบเลย
ข้าวแหนบอ่า
อันนี้เขาเป่าแต่แบบว่าล่อนกเออไม่ล่อนกเป่าล่อนก
ที่เป่าล่อนก
อืม
อันนี้ที่เป่านกหวีด นกหวีดล่อนก เรียกนกนั่นเอง
เอาสองถุง
ข้าวเหลืองใช่ไหม
เจ้าแม่น
อ่าเดี๋ยวดูซิข้าวเหลืองเป็นยังไงอ่าอ่าตักเลยตักเลย
เอาอย่าง เอาอย่างเห็นมา
เจ้า
เอ่อแล้วมาทำยังไงให้เหลืองเหลืองอ่ะ
เอาดอกดอกอ่าดอกไม้ดอก ดอกขอนใส
ดอกขอน
โดย
เอ่อใส่ให้มันเป็นสีเหลืองใช่ไหมอ่าโดยเฉพาะของมันทำไมต้องใส่อ่ะ
โดย
เป็นข้าวเหนียวเฉยๆไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวคนบ่ข้าวเหนียวเซ่ๆมันก็บ่แซ่บ <laughs> แซ่บอยู่แต่มันบ่งาม
อ๋อบอแซบอ๋อโอเค อ่าเสร็จแล้วห่อห่อข้าวเหนียวอ่าเอาแล้วเอาใส่ใส่อะไรเขาเรียก
<laughs> ใส่เนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
ซี้นไก่
สิ้นไก่อ๋อเนื้อไก่นั่นเองเนาะ
โดย โดยแม่น
เอามาทำอะไรคั่ว
เจ้า
อ่าเป็นหน้าของมันเนาะอืมนี่เขาเรียกว่าอะไร
เจ้า สิ
เขาเรียกว่าอะไร
อ่าข้าวเหลืองซี้นไก่
ข้าวเหลืองสิ้นไก่
โดย
ข้าวเหลืองเนื้อไก่นั่นเอง
เอาไข่นำเลยจ้ะ
ห่อเท่าไหร่ครับ
สิบพัน
สิบพันกีบโอเค เป็นเอกลักษณ์ของเมืองสิงห์
เจ้าแม่น
ที่อื่นมีไหม
บ่อน เอาไข่ดิเด้
เมืองอื่นมีไหม
บ่ฮู้แหละเมืองอื่นบ่มีมีแต่เมืองสิงห์ที่เอาไข่
อ๋อเมืองอื่นไม่เคยเห็นเนาะแต่เมืองสิงห์อ่ะจะดังเป็นบอนเดียวอ๋อโอเคโอเคเขาบอกว่าข้าวเหลืองมีที่นี่ที่เดียว เป็นเอกลักษณ์ของเมืองสิงห์
เจ้าแม่นแหละเมืองสิงห์
โอเค
เฉพาะแขวงหลวงน้ำทามีแต่บ่อนเดียว
บอนเดียวนี้ในแขวงนี้เนาะมีที่เมืองสิงห์อันเดียวโอเคโอ้
เจ้า
ครับ เนี่ยข้าวซอยเนาะใช่ไหมครับอืมเนี่ยเป็นแผ่นๆแล้วซอยออกมาอย่างนี้เนาะเขาก็เลยเรียกข้าวซอยอ๋อ อ่านี่เนี่ยลักษณะการซอยข้าวซอยใช่ไหมอ่าซอยเป็นเส้น <laughs> อันนี้อะไรข้าวต้ม
เจ้า
ข้าวต้มมัด
กะทิ
ฮะ
ข้าวต้มกะทิตัวนี้ข้าวต้มมัดตัวนี้ข้าวต้มกะทิ
อ๋อนี่ข้าวต้มมัดอันนี้ข้าวต้มกะทิไส้อะไร
ตัวนี้ใส่ถั่วเหลืองตัวนี้ใส่มะกรูด
อ๋อมีไส้กล้วยกับไส้ถั่วเหลืองอ่า เอาไส้อะไร
เอาปนเอาปนกันกัน
ปนกันนะเอาปนกันโอเคขายอันเท่าไหร่
อันละพัน
อันละพันกีบอืม
ต้มปาก
อันนี้เขาข้าวต้มอะไรครับ
ข้าวต้มปาน
ข้าวต้มปาก ทำไมต้องปากอ่ะ
ข้าวต้มแล้วก็ปาด
อ๋อปาดอ๋อปาดก็คือตัดออกอ๋อโอเคโอเค โอ้โหอันนี้เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดแดง
เห็ดแดงเหรอ เอาไปทำอะไรคั่วกิน คั่วกิน นี่อะไรครับ
เออ
กระดอกซอ เป็นอะไรอ่ะกระดอกซอเป็นอะไร
เอาเขาเฮ็ด
เอาเอาข้าวทำด้วยข้าวใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม อ๋อเหนียวเหนียวเป็นคล้ายๆกะละแม คล้ายๆตังเมอ่าแล้วมาทำอะไร ใส่คลุกกับ มะพร้าวขูดเนาะ
อันนึงเท่าใดนะ เอาห้าพัน
เอาอันหนึ่งเท่าไหร่ พันหนึ่งอ๋อเอาห้าพัน อันนี้คืออะไรนะ ข้าวดำเหรอเป็นข้าวใช่ไหมข้าวก่ำใช่ไหม
ตกกับสองพันเนาะ
เอาสองอัน อันนี้อะไรอ่ะไส้ไส้อั่ว
ใส่อัว
อั่วอะไรอั่ว
อัวหมู
อั่วหมูแล้วต้องไปปิ้งก่อน
เจ้า
ยังไม่ปิ้งยังไม่สุกใช่ไหม ตอนนี้กำลังจะเดินไปกิน เอ่อข้าวปุ้นน้ำเลือดนะฮะเอกลักษณ์ของเมืองสิงห์อีกอย่างหนึ่ง โอ้นี่ซาลาเปาน่ากินมากเลย ซื้อไหมซาลาเปา
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน น้องจะเอาไหมกระเป๋า
น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาบอกเลย
ขายยังไงครับ
ก่อนส่ง
ก้อนหนึ่งสองพันเอาไส้อะไร ไส้หมูสับ
เออหมูแดงมีถั่วดำ
มีถั่วดำ
อันนี้มะพร้าว
มะพร้าว
อันนี้อันละละ
อ่าอันนี้อันนี้เอ่อมันโถ
มันโถมันโถ
แล้วก็มีหมูสับใช่ไหมเอาอย่างละอันหมูสับ มะพร้าวแล้วก็ถั่วแดง ไอ้นี้ไม่เอา มันโถไม่เอาเนาะ
แล้วแต่
โอเค นี่กับข้าวราดหน้า ครับโอ้โห กับข้าวราดหน้านะครับราด ข้าวราดแกงว่างั้นเถอะโอเค อ่าเนี่ยร้านข้าวสบายดีร้านข้าวร้านอะไรนะร้านข้าวปุ้นน้ำเลือดใช่ไหม
ข้าวปุ้นน้ำเลือด
ชื่อดังในตลาดเมืองสิงห์ใช่ไหมอ่าต้องมาร้านนี้เลยครับถ้ากินข้าวปุ้นน้ำเลือด ร้านนี้ร้านร้านร้านอะไรนะร้านชื่อดังประจำเมือง
ก็อัน ข้าวต้มนี่นี่แล้วก็เฮ็ดคืออันแบบจีนน่ะเด้
อันนี้นึ่งข้าวอยู่เหรอ
โดยแล้วนี่อัน
อ๋อ
เขาล้างสะอาดสะอาดแล้วก็เอาต้มนี่มันต้มแล้วก็พอดีมามันเขาเขายำเบิ่งแล้วก็พอดีมันครบนั่นได้แล้วก็
อันนี้เป็นอะไรอ่ะข้าวเหรอเปิดได้ไหม
โดย อันนี้เด็กข้าว
อ๋อข้าวนึ่งข้าวอ๋อมีผ้าอยู่อ๋อโอเคครับครับขอบคุณครับพอไม่ต้องเปิดแล้วพอแล้วครับอ่า
น้ำข้าวปุ้นน้ำเลือด
อันนี้นี่น้ำซุปใช่ไหมที่เป็นข้าวปุ้นน้ำเลือดอ่ามองไม่ค่อยเห็นครับ
น้ำซุป เจ้า เห็นอ่ะ
แล้วนี่อะไรกำลังทำอะไร
อันนั้นน้ำ
อ๋อน้ำ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เออ
น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยว
น้ำซุป
อ่าบุกครัวเลยโอ้โห
ก๋วยเตี๋ยว
บุกครัวบุกครัวนี่ผักสด แล้วแล้วทำเส้นสดๆนี้ไม่เห็นใช่ไหม
เนี่ย นี่เส้น
อ๋อเส้นนี้เส้นสดๆนี้เส้นอะไร
เส้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นอ๋อนี่แหละที่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ล้างมือก่อน
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นน้ำเลือดมาแล้วใช่ไหมนี่หน้าตาข้าวปุ้นน้ำเลือดเป็นอย่างนี้
ปุ้นน้ำเลือด
อ่าสดนี่ นี่พริกดองใช่ไหม
พริกดอง
อันนี้พริก ขั่วพริกป่น อร่อยจริงๆ อืม เส้นนุ่มหนึบ กินกับผักลวกเพื่อสุขภาพ
ถ้วยหนึ่งสิบห้าพัน
สิบห้าพันกีบ